สวัสดีค่ะ Bookylicious by Dr. On ค่ะ คลิปนี้ยังอยู่กับธีมที่ว่าจะพาไป ดู พาไปเที่ยวประเทศอังกฤษนะคะ ผ่านหนังสือเล่มนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ Alice Adventures in Wonderland แต่เล่มนี้พิเศษยังไง เพราะเป็นหนังสือ Pop Up นะคะ เราไปดูกันเลย ทาดาดาอลังการไหมล่ะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับ โต๊ะขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จะได้เห็นถึงความ อลังการของเขา คือเขาย่อนะคะ แต่การย่อทำได้ดีนะคะ เนื้อหาจะแอบอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ แล้วดูรายละเอียดนะคะ แต่ละหน้าที่อ่านก็ คือมีอะไรอึ๊บเห็นไหมอลิสนี่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำตาตัวเอง นะคะ เก็บ Open Me อันนี้นะคะ จะเป็นรูนะคะ เป็น rabbit hole ใช่ไหม down the rabbit hole ที่อลิสเขาตกลงไปนะคะ เห็นไหมเนี่ย จะเป็นรูอย่างนี้นะคะ มีอลิสอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะคะ ปิด คือเป็นอะไรที่ออนอยากให้ถ้าบ้านทุกๆบ้านไหนมีกำลังอยากจะให้เก็บสะสมไว้เพราะมันเจ๋งมาก ดูสิอลิสเข้าไปอยู่ในบ้านแต่ว่าเผอิญไปกินอะไรอีกแล้ว นางก็ตัวโตกว่าบ้านนะคะ แล้วเขาทำ detail ดีอ่ะ เห็นไหม นี่ บ้าน เปิดไม่ได้นะ ข้ามไปก่อน อันนี้นะคะ Mad Tea Party อันโด่งดังนะคะ ฉาก Mad Tea Party อันโด่งดัง และรูปที่ดังมากนะคะ ก็คือจะเป็น เกมนะคะ ตอนที่เป็นไพ่นะ ที่ไพ่พวก Queen of Hearts หายตัวไปนะคะอ๋อก่อนหน้านั้นก็จะมีธีม โครเคนะคะ คือน่าเป็นเจ้าของมากนะคะ เพราะว่าเนี่ย แต่ละอันดูรายละเอียด แต่ละอัน กริฟฟิน แล้วเขาก็ทำคุณภาพดีนะคะ ออนมีเล่มนี้น่าจะประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะบอกให้ตัวนี้เห็นไหม มันจะดูเหมือนเป็นกำมะหยี่ ซึ่งมันก็เป็นกำมะหยี่จริงๆนะจ๊ะ จะบอกให้นะคะ เขาใช้ Hedgehog เป็นลูกกำมะหยี่แทนลูกโครเคนะคะ อ่ะ Alice Adventure in Wonderland Pop-up Book Version ฝากไว้ด้วยนะคะ น่าสะสมมากๆค่ะ